กับสบายดีพ่อแม่พี่น้องเวอร์สกูสุคนมือนี้เปงกับชิมเวาวเรื่องในชีวิตของเปงที่เจอมาเนาะเออตีหลังจากเปงมาอยู่อ่าญี่ปุน่นคือบุรีเงินเดือนน้ำผัวนี่เฮาสิเหตุจังไดเองสินะคือตอนนั้นเนาะเปงกับแบบว่ามาอยู่ญี่ปุ่นได้สามเดือนเปงกับเผาไปเหตุงานเลยเพราะว่าภายในสองเดือนเออ เดี๋ยวเป็นกะแบบเฮียนน้ำได้เด็กน้อยนะน,นะและ้วกาบานีก็ให้ผวนานหางานให้ยังส่เพราะว่าถ้าเป็นยังส่ถ้าเกิดยังขึ้นมาแบบอ่าเฮาสิบมีเงินซื้อปียุ่นกลาบ,บานยังส่นะเพราะว่าเฮามาอยู่แค่อ่าสองเดือนเนาะเฮาก็เห็นบุค,คลิกของเขาแล้วว่าเขาเนี่ยสามารถ ซอยเฮ้าบ่ได้บ่มีความสามารถซอยเฮาไรเรื่องการเงินยังสินะอันนี้ิเว้าเรื่องการเงินเนาะแล้วการเงินการเหตุงานของเฮ้านี่ล่ะแล้วที่นี่เป็งกันเลยแบบว่าคิดบ้าเพราะว่าผัวนั่นเอาห้เงินซื้อกับขวานเดือนหนึ่งสองมั่งพี่น้องพี่น้องมาพ่อจ่ายบ่เนาะเออมาอยู่ญี่ปุ่นค่าครองสี่มันกับ แพงอีกอย่างกับแพงแต่ว่าบ้านเขาบ้านเมืองเพื่อนมันกับพัฒนาเนาะแล้วเปงกับมานนคิดนั่งคิดว่าว่ากันเปงบบไปเหตุงานนี่ถ้าเกิดยังขืนมานี่เปงฉิโบมีเงินสื่อปียุนกลับไปประเทศของตัวเองแล้วสิเหตุแนวใดสิหาความ่วยเหลือจากไผย,ยังสินะแล้วเปงกับเลยแบบเออ กับใส่อันโทรศัพท์แปลภาษาเนาะกะเบากันก็พัวกะใส่โทรศัพท์เนใส่ปึ่มมา่าเข้าอยากเบาอยัางเนเพราะว่ามาอ,อยู่ได้สามเดือนเนาะภาษาญี่ปุ่นกะโบ,บเป็นพี่นอ้องเออเพราะว่าอยู่อ่าอยูเลลวายู่ประเทศเลาากับบดรเฮียนภาษาญี่ปุ่นมาก่อนเนาะกับเบิงตัตงแต่ใน,ในอันย u b e เนอกการทักท่ายการ การไปการมาก,การกินยังสินะเออคือเอาบ่าเอาจังสิแล้วเปงกันเลยแบบอยู่ใดสองเดือนบ่วเอาเงินหายซ้ำนี่คากับเขาซื้อกับเขายัางบ่พอตองไมย่ยาตองใดมจ่ใจเออไม่ยาตองใดมจ่ใจแบบเออไม่ยากับมาเบอกกับเป่งว่าอ,อันลูกไ้เมนเป็นคนที่บ่มีเงินเด้อังสินะ เออเปิงกับเขาใจเอออยากได้ยังเออสร้าง,งยังมากละเมียดยาส,สื่อเขามาให้กับคงกับเขานะพเพราะว่าแต่งงานใหม่เมียว่ามันต้องได้ใส่ค่าใส่ใจหลายยังนี่แหละเออเมียกะซสื่อกับคงกับเขามะาไและเงินปวัวไฮสองใบฮะเป็งกับไปใจตลาดกับเบิดเออสื่อเสือกันหนาวกับเบิรแด้ลี่ยวสินะอืม แล้วเป็นกนเลยแบบว่าถ้าเป็นยังส่ถ้าเกิดปัญหาอยังงคืนมานนี่เขาก็คือสีโบโซอยเข้าใด้อังสินะโบมีเงินสือปียุ่นกับบ้านเดี๋ยวเป็นกนเลยแบบตัดนใจว่าเออสิเป็นยังไงกะยาบอกภาษาญี่ปุ่นโบเป็นกะยาต้องได้ไปเฮ็ดงานแล้วที่นี่ก็เลยบอกก็ผัวว่าเออให้เปิงไปเฮ็ดงานเด้อผัวกะเออกบไป ่อยก็แหงอย่างให้เจ้าไปเฮ็ดเออเพราะว่า่อยคนเดียวอ่าเห็ดบโพเอว่าสินะอืมแล้วเป็ีนก็เลยเออได้ไปเห็ดงานที่นี่ผัวก็หางานห้ไปอันฮาโลเวิร์กเนาะอ่าบอนจัดหางานว่าค้นต่างประเทศต่างล่ามาเห็ดงานสี่เห็ดได้แนวด้จังไ <eterm> ด <oon> ้นะแบบภาษาญี่ปุ่นกับโบเป็นยังไงนะ แล้วเ่นก็นเลยหางานให้ตัวเองก็ได้ไปเห็นงานแบบนี้พอได้ไปเห็นงานแล้วเออเริ่มมือเริ่มต้นมือเปงได้ไปเห็นงานเงืนเดือนผัวออกมาก่อนแต่ผัวบบไหา่เออหลังจากนั้นเปงบได้เงืนกับผัวเลยเงืนนับไรว่าผัวเคยไห้เท่าไรค่าขากับเขาตอนนั้น อยู่ในสองเดือนเดือนที่สามเป็งกะไดไปเฮ็ดงานเงินเดือนเป็งออกมาเป็งกะสื่อกับคงกับเขาปกติเพราะว่ากะ,กะได้บอกว่าเออการคอยไดไปเฮ็ดงานคอยซอยเรือเจ้าไดกนะ็กะสีซอยอย่างสินะกะตัวเองกะบบริคิดเนาะว่าเออพอมันตรงเข้าตรงแบกพระลเบิดทุกสิ่งทุกอย่างกะคิดว่าเข้าซอยกับพ่อแบบว่าอ่าสื่อกับคงกับเขาอันใดพ่พอกกะ ผัวอาจจะยืนดังสินะผัวปอนมาละคือเฮาใสเด็กๆน้นอยจังสินะเตโบโบมเมนพี่น้องเออคือเฮาให้เฮาฮับพี่สอบเรื่องกับกงกับเขาเลยเองสินะแล้วกะเดืองส่วนตัวกงเฮาเฮาอยากได้ยังเฮากระตรงในซื้อเองค้ากับเขาเออออกตะลงตลาดเฮากระตรงในซื้อเขามาเอางสินะแล้วมันเป็นเงื่อนไผ กับเป็นเงินแห้งงานของเฮาเฮาก็เลยคิดสะแง,ง่ใจเออเริ่มตั้งแต่ได้เหตุงานมาแล้วก็อ่าบรด้คอยบเบาเรื่องกันเรื่องเงินยังสินะบ่บหูว่าอ่าผัวอะไรเงินเดือนซ้ำใดเมียอะไรเงินเดือนซํำใดบบหูจังสินะเออต่างคนกับแบบว่าอ่าเหตุหนาที่เจ้าของจังสินะเป็่กับว่าเออมันเป็น หนีมันคือขอบข้ัวเนาะเออเฮาได้มาอยู่น้ากันแล้วสินะแต่ก็ํา,ามถามมูมูคูอยู่อ่าแต่งานกับคนญี่ปุ่นเนาะมูคูก็ตอบว่าโอ้ยเออมีแต่เจ้าคนเดียวนั่นะเป็นเอ้ยเออทุกคนเขามาอยู่นี่เขาก็ได้เงินเดือนจากผัว บได้หน่อยกระไดหลายเพราะว่ายัางทุกสิ่งทุกอย่างเข้ามาแต่งงานกับเขาเขาต้องหับพี่ชอบเขา้าโบมเม่เข้าไปหับพี่ชอบเขาเลี้ยงสินะอเพียงก็เลยบอกว่าจักแล้วเป็นงกะไดตัดสินใจเนาะว่าเออคัอนคอยอะไรไปเห็นงานแล้วอ่าคากับคงกับเขาคอยสามารถที่จะใส่ใจได้ของกรว่ายจริงๆแหละกับโบคิดว่าอ่าผัวนัน จะหายเขาครับพิดชอบมารวยตลอดเออรวยตลอดที่แบบจนหอดทุกมือนี่แล้วพี่น้องแล้วก็ทุกมือนี่เป็่งกับเหตุงานได้แค่สามสุมงเงืนเดือนอ่าเดือนหนึ่งแค่สองสามใบพี่น้องเออคากรับเขาพ่อบอป่อพ่อ,พอ,พอ,พอแต่เป็นกับแบบใส่อดใส่ใจแล้วก็ ซื้อหันซื้อนีมากยอนอยากให้ผัวกินดียอนอยากให้ดูกินดีอย่างสี้นะแล้วที่เปงอยากได้เปงกับยังมุมีความสามารถที่จะซื้ออยงนีนะมัดเบิงผัวเออเงินเดือนออกมาเอออยากได้ยังกะสร้างซื้อเอาซื้อเอาเองนีนะแล้วบกิดเห็นอันดูกกับเมี่ยว่าเอออัน เออวาบะเออรล่ะกะบกคิดเห็นดูก,กับเมียวาเออฉี้าใส่จุงใส่ใจคือจังไดเห็ดแนวใดยังสินะแล้วบ้ถามกันเลยกันเบ้าเรื่องเงื่อนมากมีแต่พิษกันละกะทะเลาะกันอืมเป็งกันเลยเบ,บอยากเบาเป็งกับเบาแล้วเธอหนึ่งเนาะเป็งกับตอนอ่าตอนเป็งอันถือผ้าตอนเป็งอ่าท่องเนาะ เป็งกับบได้ไปเห็นงานแต่เป็งกับมีเงินเก็บเนาะทั้งๆท,ท,ที่แบบว่าเงินเดือนเปงหันเดือนหนึ่งแค่เจ็ดแปดไม้เจ็ดแปดใบเนาะตอนนั้นเจ็ดแปดใบเปงกับจ่ายค่ากับเขาเดือนหนึ่งกับหาหกใบเออกัะยัง่งเออเก็บเล็กเก็บน้อยทอนไว้เองสินะในเมื่อเฮาอาจบ,บรดเห็นงานเทกากจัง ตองจาเป็นตรงไรใสยังฉีนอะ่ะก็เลยอ่าเปงกับทองล่ะถือผ้าว่าซิไ้เงินจากผัวซื้อกับโปงกับเขากับโบมี่คือเก่าพี่น้องแล้วก็เป็งกับแบบเออกับมาเบากันว่าอ่าเป่งบรไรไปเฮ็ดงานนี่เงินบ่พอซื้อกับเขาเเอะไรย่งนี้นะเขาก็เลยตอบมาว่าด้วยแบบแน่นอยู่ในใจเนาะว่า เออเขาต้องด้ซอยตัวเองสินะสิไปอาศัยเขาบ่าได้เองสิแหละเป็งก็เลยบ่เบาเดืองเงินเลยอืมถ้าเบาเดืองเงินมากล่ะคือการอ่าทะเลาะกันคือการผิดกันเนาะเป็งก็เลยบ่เบาเดืองเงินเออดีเว้นด้วยการอ่าทะเลาะกันเนาะแล้วก็ เปงกระใส่เงินที่ที่เปงเก็บมาเก็บทนใบเนาะเงินเดือนเดือนหนึ่งได้เจ็ดแปดใบเองสินะสื่อกับพงกับเขาบางเดือนกับซีมั่งบางเดือนกับหามั่งแต่เปงกับยังมีเงินเก็บเองสินะแล้วพ่อถือผ้าคอดดูกมาสองปีเนาะเปงบริไปเหตุงานเงินที่เปงเก็บอ่ะเลเบิดไปเนาะ เพราะว่าคากับเขาเนาะมันกะเดือนหนึ่งมันกะแพงดิอืมแต่ก็มีญากับซอยเน่หน่อยเด็กๆในน้อยเองสินะก็เลยก็เลยบอยอยากเบาเรื่องเงินกับผัวเองสินะจนแบบขันจีเบาเรื่องเงื่นกับหลายพี่น้องเบาเบิดมือกับโบเบิดเราพี่น้องเดี๋ยวกะเอาไว้ซ้ำนี่น้องพี่น้อง พี่น้องมีความคิดความเห็นแนวใดกะเขียนคอม,มิต์มาบอกกันเนาะขอบใจที่พี่น้องเขามารับช้มในติดตามด้วยพี่น้องขอบใจทุกๆคอมิต์ขอบใจทุกๆข,ขอความที่ทรงเขามาหาเปียงเนาะพี่น้องเนาะขอบใจได้ๆไ,ไปแล้วด้วยพี่น้องบายบาย